สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับทางเพจร้านเอซี่พาร์ทนะครับแล้วก็ทาง channel YouTube เฟืองท้ายจะเป็น Toyota Mighty Hilux นะครับซึ่งลูกค้าเขาจะเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องนอกมาแล้วเป็นเครื่อง 2L Turbo นะครับเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับแล้วก็ เบอร์ยางที่ลูกค้าใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ จะเป็นยางที่ 255 50.5 นะครับรถเป็น Mighty 4ขอน้ำหนักจะค่อนข้างที่จะเบานะเดี๋ยวเราไปลองขับเปรียบเทียบดูกันนะครับว่าก่อนเปลี่ยนเฟืองท้ายกับหลังเปลี่ยนเฟืองท้ายอาการรถจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราติดตามชมดูครับ รอบมันเหลือ นี่นะครับถ้าเทียบจาก GPS นะครับ GPS ในโทรศัพท์จะขึ้นอยู่ 70 นะครับในเฟืองท้ายเดิมนะครับ แต่ตัวหน้าปัดจะขึ้นอยู่ 80 นะครับไม่จะอ่อนกว่าเดิมอยู่ 10 นะครับเดี๋ยวลองดูที่หน้าปัดนะครับเดี๋ยวเราลองเทียบร้อยเดี๋ยวผมลองวิ่ง101ดูนะครับ โอเค101ที่ 3,000 รอบนะครับ หน้าปัดขึ้นยังไม่ถึง 90 เลยนะครับ แล้วไมล์อ่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ลองเทียบตัว GPS ตัวนี้ดูก็ได้ครับ นี่นะครับ แล้วรอบเหลือค่อนข้างเยอะๆนะครับง่ายนะครับว่ารถของท่านเฟืองท้ายพอไม่พอว่ารอบเหลือไม่เหลือนะครับเราลองขับความเร็วถึงจุดหนึ่งก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับโอเคสมมติ 3,000 รอบความเร็ว101นะครับ ยอมยกคันเร่งดูนะครับรถมันจะดึงแล้วเหมือนกับว่ารถมันแตะเบรกเองเลยนะครับเหมือน engine มันเบรกอะครับครับผม เหมือนเปรียบเสมือนเรา change เกียร์แล้วรถมันเป็น engine brake ของมันเองไอเนี้ยคืออาการเฟืองท้ายรอบเหลือนะครับวิธีทดลองดูว่ารถตัวเองรอบเหลือหรือไม่เหลือทดลองแบบนี้ดูง่ายๆก็ได้ครับครับผมครับ บอกแล้วในเกียร์5โอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่กันดูเดี๋ยวเราลองมาทดลองกันดูอีกรอบ นะครับว่าความแตกต่างจะต่างกันแค่ไหนนะครับลองดูนะครับโอเคครับ ที่3
รวมเยอะด้วย
เราจะยิ่งได้รู้นะ นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองท้ายเสร็จแล้วนะครับ เดิมอัตราทดเดิมติดรถมานะครับ ที่รื้อมาเมื่อกี้นับจะเป็นอัตราทด 10:43 นะครับ อัตราทดที่เราใช้ใหม่จะใช้เป็นของ 3.5 นะครับซึ่งตัวนี้จะมาในตัว Vigo นะครับ ดูจากรอบนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดู ความเพี้ยนของไมล์นะครับทีนี้GPS จะขึ้นเยอะกว่า หน้าปัดแล้วนะครับทีนี้ ลองขับความเร็วนิ่งๆดูแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ความเร็วจะได้ไม่อีกพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ถึง 3,000 รอบความเร็วที่ GPS ขึ้นไปเป็น100แล้วนะครับ เนี่ยครับ ไม่จะแข็งกว่า GPS ขึ้นอยู่110หน้าปัดจะขึ้นอยู่แค่100เดียวนะครับตอนนี้ จากเดิมที่ว่าอ่อนกว่า10นะครับตอนนี้จะกลายเป็นแข็งกว่า10แล้วนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมๆก็ถือว่าโอเคครับตอบโจทย์สำหรับรถไซส์นี้ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผม